สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามา ออกกำลังกายนะครับ โดยการที่มาเล่นเทนนิสกันนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วว่าแล้วเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเรามา ชมการเล่นเทนนิสเลยดีกว่าครับ มาเลยสายลม
ไม่ใช่ เดินข้ามบริษัท
ไม่หรอกแต่รถชนคนรถก็ผิดเราเถียงไปก็ผิด
อืม
สายลมอะไรป่ะ พร้อม ผมสับกันเลย วิโรจน์เจอสายลม วิโรจน์เจอกับสายลม สายลมเด็กอุทัยธานีพร้อม ไป yes ตามแรกได้ก่อนเลย ไป go เอาลงเว้ย มาเท่า เดี๋ยวผมจะ เล่นสักหนึ่งเซตนะครับ อุ้ย เอา3-5 3-5 เอา 4-5 เฮ้ย เว้ย เอา